ป้าทัชกินแซ่บกินนัวกราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มีซุปบักเขือจ้ะพี่น้อง โอ้ย มือข่อยก็ได้ ทอดปลาแห้งจ้า ไข่เจียวจ้า มือข่อยจับกาวพี่น้องเอ้ย มันแห้งติดคากาวอันทา ข่อยต่อท่อน้ำจ้ะ ข่อยสับท่อน้ำข่อย มาเด้อ ลมก็พัดวิวๆ ลมหนาวพัดมาใส่งานธาตุเมืองสกลนครจ้ะพี่น้อง พระธาตุเชิงชุมงานธาตุจ้ะ ลม ซุปบักเขือ บ่มีผักหอมก็เลยเอาใบบักกูดอ่อนใส่แทนจ้ะพี่น้อง แซ่บคือเก่าข่อย ผักก็บ่มี หอมหัวใหญ่จ้ะ กระเทียม ชายข่อยก็ยืนนั่งทางใต้เบิ่งหน้าแม่ ลม ลม ลมพี่น้อง บ้านๆ ซุปบักเขือ อยากกินแบบบ่มีผักหอม คร้านขี่รถมอไซค์ไปซื้อร้านค้า ก็เลยพลิกแพลงเอาจ้ะ แซ่บคือเก่าค่ะ ลม ลม ลมพี่น้อง ลมพัดอันขาตั้งกล้องโทรศัพท์ พัดไปฮะ ทอด เกือบไหม้ แซ่บพี่น้อง ซุปบักเขือของมักข่อย จ้ะ ขึ้นดังแล้วจ้ะ ไข่เจียว ลูกชายเขากำลังเบิ่งปากแม่ จ๊ะเอ๋ หนูกินแล้วไงลูก อันนี้แม่ยังเพิ่งได้กินข้าว หนูกินสองครั้งแล้ว ลมหนาวใช้งานพระธาตุเชิงชุม ขี้เดียดมือเจ้าของเด้พี่น้อง เป็นขุยเป็นขุยอยู่ หอม หอมหัวใหญ่ขึ้นดัง จ้ะ ไข่เจียว ลมหนาว ปลาแบบเดียว แบบกินน้ำโมจ้ะ โอ้ ลม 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 ฟ้าวกินข้าวก่อนนี่เฮ้ย กรอบ น้ำจักแก้วกันจ้ะพี่น้อง มีแฮงขึ้นมาแล้วจ้ะ สองแก้ว เอาพี่น้อง ได้ล่ำลาพาจากพี่น้องกันเนาะจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับติดตาม เขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเลยเด้อจ้า ติเตือนแนะนำป้าทัชได้เด้อจ้ะ มื้อนี้ป้าทัชสิล่ำลาพาจาก มื้ออื่นสิมากินหยังให้เบิ่งอีก แซ่บๆ นัวๆ อีก รอติดตามรับชมกันเด้อจ้า มื้อนี้กราบสวัสดีค่ะ